สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านฟาร์มเฝอนะคะหม้อไฟเวียดนามค่ะมาทานกันค่ะ
ฟาร์มเฝอหม้อไฟเวียดนาม น้ำซุปของทางร้านไม่ใส่ชูรสนะคะ น้ำซุปรสจะเบาๆ ไม่เค็มมากค่ะ เมื่อทานแรกๆ พอใส่เนื้อสัตว์ ใส่ผักและเครื่องต่างๆ น้ำซุปก็จะเข้มข้นขึ้น น้ำเริ่มงวด รสชาติก็ยิ่งกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่คือเส้นเฝอเวียดนามค่ะ เราใส่ลงไปในน้ำซุปเลยนะคะ เส้นเหนียวหนุบๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นเฝอเวียดนามลงไปค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดๆค่ะ ใส่ลงไปประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ว้าว เส้นเหนียวนุ่มเป็นเอกลักษณ์ ของเส้นเฝอเวียดนามนะคะ ไม่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะ เส้นเฝอเวียดนามอร่อยมากๆเลยค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ เนื้อเหนียวนุ่ม อร่อยมากๆเลยค่ะ
เป็นไงคะเป็นยังไงคะหัวแหลมๆจิ้มแล้วน้ำจิ้ม
ลองกัดครึ่งนึงมันเป็นไข่เค็มข้างในค่ะ
มันเป็นไข่เค็มเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมร้อนเห็นไหม มันไม่ใช่ข้างใน
เออมีไส้ข้างในจริงด้วย มันเป็นไข่เค็มใช่ไหมข้างในไส้ไข่เค็ม
นี่คือคริสตัลไข่เค็มนะคะ มีไข่เค็มอยู่ข้างในค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ ว้าว ดูสิคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
มันร้อนมันร้อน
ร้อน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 
<laughs> อร่อยมาก ผ่านฉลุยใช่ไหมคะรสชาติ อันนี้นะคะทำรูปทรงคล้ายๆคริสตัลนะคะ
เพชร
เหมือนเพชร
อะไรวะ
<laughs> ก็เลยเรียกว่าคริสตัลไข่เค็ม เดี๋ยวเรามาชิมดูว่ามีไข่เค็มข้างในไหม อืม มีไข่เค็มด้วย อร่อยอร่อย
เพื่อนๆนะคะที่ชอบรสชาติซู่ซ่าจัดจ้านถึงใจนะคะ ก็เอาคริสตัลลงไปจิ้มในน้ำจิ้มสูตรพิเศษของร้านฟาร์มเฝอค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่คือน้ำซอสฮอยซินนะคะ และซอสพริก เราจะนำมาผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกซอย กระเทียมสับลงไป รสชาติจะออกมาเค็มๆหวานๆเผ็ดๆ ถ้าใครชอบน้ำจิ้มที่ออกรสเปรี้ยว ก็สามารถเติมน้ำมะนาว ตามใจชอบได้ ตอนนี้นะคะเราจะผสมซอสพริกนะคะ แล้วก็ซอสฮอยซิน ผสมอย่างละเท่าๆกันนะคะ เราจะใส่กระเทียมและพริกใส่มากใส่น้อยตามใจชอบนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะนี่คือเต้าหู้ซีฟู้ดนะคะนี่ค่ะเราจะจิ้มกับน้ำจิ้มหอยซินและน้ำจิ้มซอสพริกที่เราผสมไปเมื่อกี้นี้นะคะแล้วเราก็จะใส่กระเทียมค่ะแล้วก็ใส่พริกด้วยนะคะรสชาติ อร่อยมากๆอย่าบอกใครเลยค่ะแล้วเรามาชิมกันดูนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะว้าวเต้าหู้ซีฟู้ดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมมาลองชิมนะคะต้องมาให้ได้นะคะ น้ำซุปของฟาร์มเฝอหม้อไฟเวียดนามเนี่ยนะคะใส่ผักกาดขาวแล้วก็ใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ ผักของเขาสดใหม่มากๆเลยค่ะโดยเฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยนะคะดิฉันขอยกนิ้วให้จากใจเลยนะคะว่าน้ำจิ้มของเขาอร่อยมากๆเลยค่ะ ดิฉันชอบเห็ดเข็มทองมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะเราสั่งเซตเนื้อมานะคะแล้วก็เซตหมูมาค่ะเป็นหมูสไลด์แล้วก็เนื้อสไลด์ส่วนอันนี้ก็เป็นเฝอเวียดนามนะคะนี่ค่ะเขาจัดมาในจาน1เซต จานใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็น้ำซุปของเขาเนี่ยนะคะใส่ใบโหระพาด้วยนะคะแล้วเราก็ใส่เห็ดเนี่ยค่ะ ผักบุ้งแล้วก็มีผักกาดขาว อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆต้องมาลองชิมให้ได้นะคะ ทางร้านให้ไข่มาด้วยนะคะเราจะตอกไข่ลงไป1ฟองค่ะเพื่อนๆชอบคนลงไปในน้ำซุปก็ได้นะคะแต่ดิฉันจะไม่ตีให้แตกค่ะจะใส่เป็นฟองแบบนี้เลยนะคะก็อร่อยเหมือนกันค่ะรสชาติของน้ำซุปนะคะอร่อยกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ เมื่อน้ำซุปผักของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะจุ่มเนื้อหรือจุ่มเนื้อหมูสไลด์ลงไปทีละชิ้นก็ได้นะคะแต่สำหรับดิฉันชอบให้สุกนะคะก็จะใส่ลงไปในน้ำเดือดๆเลยค่ะจนสุกถึงจะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มหอยสินและน้ำจิ้มซอสพริกอร่อยมากๆเลยค่ะ สายเฝอพลาดไม่ได้นะคะกับวัตถุดิบคุณภาพดีมีดียันน้ำซุปจนถึงน้ำจิ้มเลยค่ะเป็นสูตรเด็ดของฟาร์มเฝออร่อยมากๆเลยค่ะผักของเขาก็สดใหม่มากๆด้วยนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ
เกี๊ยวเหลือง
มีแต่เกี๊ยวกุ้ง
สูตรเขานะคะต้องจุ่มทีละชิ้นแล้วก็กินทีละชิ้นอร่อยค่ะ
เป็นยังไงคะรสชาติ <laughs> อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้ใส่ซอสพริกเพิ่มอีกนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะ
เขาไม่มีเสียงเพลงยังแม่อัดได้เนาะเขาผูกอันนี้มา
ใช่ ถ้าชอบสุกก็ต้มนานหน่อย
อะไรคะเนี่ย
หมูค่ะ
ไข่ขาวจ้า
เอาเหรอ <laughs> นึกว่าหมู
ได้แล้วชิมนิดนึง ต้องเป่านิดนึง
<laughs> จิ้ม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  น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยเนาะ
อืม
ลองชิมเส้นเฝอสิปูเป้ เนี่ยเส้นเฝอสุกแล้วโอ้ยแต่ของเขาเหนียวนุ่มจริงๆอย่าแต่ต้มนานนะต้มแป๊บเดียว ว้าว เฮ้ยน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นเฝอของเวียดนามนะคะ เป็นไงคะเหนียวไหมเส้นเหนียวนุ่มไหม เหนียวนุ่มเนาะ ใช่ไหม <laughs> มันร้อน อืม เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะผ่านฉลุย อร่อยเนาะ นี่อะไรครับปูเป้ หมูยอเหรอ
เต้าหู้สิ
เต้าหู้ซีฟู้ดอันนี้ลูกชิ้นซีฟู้ดอ๋อลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมคะอันนี้อะไรคะ
นี้เต้าหู้ชีส
อ๋อเต้าหู้ชีส
อันนี้ผักกาด ถ้าผักชีโหระพามันจะมาแยก
โอเค โอเคค่ะ
ขอน้ำซุปเพิ่มนิดนึงนะคะ
น้องปูเป้บอกว่ามาทาน2 ครั้งแล้วนะคะ วันนี้พาคุณแม่มาทาน อิ่มอร่อยไม่ผิดหวัง แถมราคาดีบริการเยี่ยม เฝอหม้อไฟอร่อยสุดก็ย่านบางขุนเทียนนี่ละค่ะ ฟาร์มเฝอเฝอหม้อไฟเวียดนาม มีหลายสาขานะคะ ดิฉันขอยกนิ้วให้จากใจเลยค่ะว่า สุดยอดไปเลยค่ะ